Android ไม่ต้องงอนแล้วนะ มันคือ Smart Tag สำหรับ Android โดยเฉพาะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยคือ HOCO Tag E เก้าหก เอ ครับ มันจะใช้แอป Find Hub ของ Android ในการเชื่อม ไม่ต้องใส่ซิมด้วย คือแอป Find Hub นะครับ มันจะคล้ายๆกับแอป Find My ของ iOS นี่แหละ คือมันจะเชื่อมเข้ากับตัว network ของทาง Android เลย วิธีการเชื่อมอ่ะไม่ยากเลย ก็คือเราดึงสลักของเจ้า tag ตัวเนี้ยครับมาแล้วเปิดแอป Find Hub มันก็จะเริ่ม sync กัน เราก็กด continue ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ สุดท้ายอ่ะมันก็จะเชื่อม อย่างตอนเนี้ยมันก็จะขึ้นมาว่าอ่ามือถือเกมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัว tag อ่ะจะอยู่ตรงนี้ด้วย เจ้าตัวเนี้ยเขาใช้ถ่านนาฬิกาอยู่ข้างในเขาเคลมว่าใช้ได้ยาว หกถึงแปด เดือนเลยนะ เดี๋ยวเราลองให้เพื่อนอะเอา tag เนี้ยไปที่ไหนก็ได้ในเอเชียทีคแล้วลองดูว่าเราจะหากันเจอไหม คือเจ้าตัวเนี้ยครับมันจะใช้เครือข่ายของโทรศัพท์ Android ที่อยู่ใกล้ แล้วก็ใช้อัปเดตกับตัวเองอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง ลองใช้ครั้งแรกเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง รู้ไปพร้อมกันเนี่ยแหละว่ามันจะ work หรือไม่ work อะดูจากแผนที่ตอนเนี้ยเหมือนมันจะใกล้ถึงแล้วนะ มันจะอยู่ตรงไหนวะ มันโหลดช้า แล้วมันเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งอะเราน่าจะเข้าใกล้แล้ว น่าจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วนะ อ่ะ นั่น อยู่นั่น ส่วนตัวรู้สึกว่ามันค่อนข้างอัปเดตช้าอยู่นิดนึงเหมือนกัน ด้วยราคาประมาณนี้เราว่ามันก็ถือว่าพอจะได้ อย่างน้อยอ่ะมันจะบอกสถานที่ล่าสุดที่เราลืมทิ้งไว้ เนี่ยลองทดสอบให้ดูแล้ว HOCO E เก้าหก เอ ถ้าเกิดสนใจก็พิกัดที่เดิมครับ